ฮัลโหล อ้าว ผมไปทางนี้ซะแล้ว แป๊บเดียวเท่านั้น อันนี้คือตั้งบอกห้องดำค่ะ ไม่ต้องบอกใครเลย ทำเวลา <laughs> ใช่ คือว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้สำหรับใครที่มีบัตรนะคะ ก็ไปเจอกันที่ Union Mall นะคะ ชั้น 5 เนาะ โซนที่เขาแบบมีเต้นๆกันเยอะๆ วันนี้ขอลองแต่งหน้าดูแบบว่า คือ ก็คิดว่า ถ้าแบบว่ารับปริญญาอะไรเงี้ย ก็จ้างช่างแหละ แต่ว่ากลัวว่าแบบเราอยากได้เล็บแบบนี้ แต่ว่ามันไม่เข้ากับหน้าเรา ก็เลยว่าจะลองทำไว้เรื่อยๆ ที่มีโอกาสได้ทำทรงผมหรือว่าแต่งหน้าอะไรเงี้ย ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ แล้วก็จะมาอวด ตอนนี้จะมาอวด ฮารามพร้อมมากสำหรับพรุ่งนี้ จริงๆพรุ่งนี้ก็ spoil เลยแล้วกันว่า เน้นเล่นกิจกรรม อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันเยอะๆ แล้วก็ แมว ใช่เมื่อกี้ทุกคนเห็นแมวใช่ไหม ผ่านไปผ่านมา อย่าไปกลัว ต้องกลัวหน่อย อีก3 นาทีเราต้องลงแล้ว จริงๆขอสักนิดนึงเลยสักนิดนึง5 นาทีได้ไหม แต่ว่าถือว่า มาอัปเดตว่าพรุ่งนี้เจอกันนะคะ แล้วก็นี่จริงๆอากาศจะมาไลฟ์ตั้ง คือคิดว่าน่าจะเสร็จเร็วแต่ว่า add on ความ add on ยุบยิบยุบยับ สวยมาก ต้องนั่งมองเล็บตัวเองทั้งวันทั้งคืนแน่เลยอะ สวยมาก ก็ เราฟังเพลงใหม่นะ ได้เลยค่ะ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้มีเพลงใหม่แน่นอน และ เรามี featuring ด้วย ซึ่ง featuring เป็นแบบ ไม่รู้ทุกคนคาดเดาได้ไหม คาดถึงหรือเปล่า เข็มขัดอาจจะสั้นหรือเข็มขัดแน่นเกินไป ซึ่งเราเจอกันพรุ่งนี้ แล้วก็ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรทุกคนดูหรือเปล่านะ แต่ว่า คาดหวังให้พรุ่งนี้ทุกคนสนุก enjoy เพราะวันนี้รู้สึกว่า energy แบบ ก็ enjoy แล้วก็ บางอันทุกคนก็อาจจะไม่ได้คิดว่าจะเอามาอะไรประมาณนั้น ใครอ่ะบอกหน่อยนิดนึงอาจจะว่าบอกไม่ได้อยากให้เป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่า เดี๋ยวนะ ใครว่าอันนี้คือมาเองหรือเปล่า คือมาเองหรือเปล่า อะไรอ่ะคือแขกรับเชิญพิมพ์เองหรือเปล่า featuring แขกรับเชิญของเราพี่สาวคนสวยเนี่ย เหมือนเป็นพี่สาวคนสวยพิมพ์เองเลยใช่ไหมหรือยังไงใช่หรือเปล่ามันเอนะเนี่ย แต่เอาเป็นว่าพี่สาวคนนี้พูดเก่งเสียงเพราะไม่ต้องใช้ไมค์ ตุ๊กตาแอบมอง น่ากลัวอยู่นะอันนี้ spoil หน่อยมีผู้ติดตามกี่คน guest อ๋อผู้ติดตามใน Instagram เหรอคะ ไม่แน่ใจเลยค่ะแต่คิดว่า เยอะ เข็มขัดเกี่ยวอะไรพา
안녕하세요
เข็มขัดสั้นคือคาดไม่ถึงไงเข็มขัดอะเข็มขัดสั้นก็คือคาดไม่ถึงเกี่ยวอะไรเกี่ยวอย่างนี้แหละส่องโปรไฟล์ไม่น่าใช่นะ อ๋อ ส่องโปรไฟล์อ๋อไม่ใช่ อดีตBNKไหมพี่พา โห อันนั้นเดี๋ยวมันจะแบบผิดคาดไปหน่อย ถ้างั้น ไม่ใช่ค่ะ ปัดตกแต่ว่าเซอร์ไพรส์แน่นอนคือเอาพูดงี้ ยกระดับความเป็น แบบ ความเป็นแบบ professional เพราะว่าร้องดีร้องเพราะคุมเสียงดีมาก improvise เก่งมากทุกอย่างดีมากๆ ใช่เข็มขัดสั้นซื้อใหม่จริง มันเป็นยังไงนะ ต่ายอรไทยแน่นอน พี่ต่ายไม่มาค่ะ <laughs> บอกไว้ตรงนี้เลยละกัน น้องพาขวัญถั่วแขะเอ้าถั่วเขียวสิ surprise guest ใช่ก็
ฮัลโหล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 
อะไรก็
มารีบมาไลฟ์แล้วนะคะมาคุยกันเร็ว
ไม่ธรรมดาเอ้า เจนตลาดบุญลาภอันนี้ก็เป็น อะไรก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นรอเซอร์ไพรส์พรุ่งนี้เลยสำหรับใครที่มีบัตร fan meet นะคะก็เจอกันส่วนใครที่ไม่มีก็ ไม่เป็นไรเจอกันงานหน้าได้เรายังมี ตอนนี้ pop up ขึ้นแล้วเนาะ ก็มี Melody of Life แล้วก็ Octopop ใช่ไหม ที่ประกาศไปแล้ว ใช่ แต่ในฐานะอีลาก็จะเจอที่ Melody of Life เฉลยพาขวัญ BNK48 ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง เพราะว่าอันนี้อยู่ในงานพาขวัญอีลาใช่ปะแต่ว่า guest ก็คือพาขวัญ BNK48 คนละนามสกุลถือว่าคนละคนได้เกี่ยว ดิว ขายคอน IR หน่อย เปิดขายบัตรพรุ่งนี้แล้ว พูดได้ว่า รวมศิลปินของ IR มากมายหลายชื่อ แล้วก็คิดว่า น่าจะถูกใจทุกคน ใช่ นะ แล้วก็มีคาร่าด้วยนะ ที่สำคัญอะคือมีคาร่าด้วย โชว์แต่ละรอบคือยังไงรอบละ3คนหรอไม่ใช่ค่ะ แต่ละรอบคือก็มี6คนแต่ว่า ในช่วงที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ ช่วงท้าย อ่ะพูดละกันว่าช่วงท้ายก็จะเป็นแบบ member หลัก3คน เสร็จแล้วก็ ไป เขาก็จะไป fansign กันใช่ไหม แล้วก็จะเป็น member ที่ไม่ใช่รอบนั้นขึ้นแบบไม่ใช่ main หลักรอบนั้นขึ้นมาพูดคุย ก็ ปอคิดว่าโอเคเลยนะ ก็รอดูกันพรุ่งนี้ค่ะว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคอน IR ก็อยากให้ทุกคนมา คอนพี่เชอร์ก็อยากให้ทุกคนมาเหมือนกันเพราะว่าป้าขวัญก็ไปทั้งสองคอนอุ๊ย ใช่ใช่สิเขาพูดแล้วนี่ใช่ไหมใช่ เดี๋ยวมี
ปิงปัง ตอนนี้ร้านชาเปิดแล้วทุกคนรีบๆเข้ามาหามิชากันเร็วๆนะคะ
คงต้องไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะมี ตะดึงตะดึงเข้ามาตรงนี้กลางตรงนี้เนี่ยแล้วคือตรงเนี้ยผมอ่ะมันดูแบบดูเปียกๆใช่ปะคือว่าขวัญอ่ะก็ไม่ได้ใช้เจลในการแบบทำผมคือตอนแรกผมมันก็จะเป็นแบบขีดขีดคือพี่ออมบอกว่าแน่นมากก็เลยหายบอกว่าตั้งใจเพื่อให้มันแบบเหมือนแบบรับปริญญาเพราะว่าเห็นทรงนี้มันกำลังฮิต แล้วก็ไม่รู้ว่าพอจริงๆถ้าเราไปทำงานรับปริญญามันจะเหมาะไหมเพราะว่ามันก็จะหัวแบนๆหน่อยบางคนทำแล้วมันสวยบางคนทำแล้วไม่สวยก็เลยลองทำเองดูแล้วก็เลยใช้เจลแบบไม่ใช่เจลทำผมก็เจลว่านหางได้เนาะจริงๆเจลว่านหางก็ได้แหละ ใช่มันก็ไว้ทำแบบ รูปผมได้เหมือนกันก็เลยเอามาลูบ มันก็จะแบบเป็นเส้นๆหน่อย ไม่หลุดไม่หลุดพูดแล้ว ดีมากขอบคุณมากค่ะที่ช่วยเช็ค ใช่ใช่ทรงนี้เราก็ทำตลอด ฮะ อะไรนะ งั้นขอดูเปิดหมวกให้ดูหน่อยค่ะ จูดี้สาดน้ำใส่ไหมเนี่ย คือทุกวันนี้ทำเส้นให้จูดี้กินน้ำจากถ้วย เพราะว่าถ้าให้แบบที่มันไหลลงมาเองอะน้องก็เล่นเล่นไม่หยุด วันหนึ่งหมดหนึ่งขวดอะหมดหนึ่งขวดที่มันใส่ให้เติมอะแล้วแบบ จูดี้เธอทำได้ยังไง แล้วเล่นไม่กินด้วย คือมีคนถามใช่ไหมคะว่าน้องอะเล่นแล้วน้องก็แบบน้องกวักแล้วน้องก็กินใช่ไหม ไม่กินค่ะ คือน้องไม่กิน น้องกวักเล่นเฉยๆ ใช่ ส่วนที่กินคือเอาจริงๆคือกลายเป็นว่ารู้สึกว่าน้องกินน้ำน้อย ตอนนี้ก็เลยจะเป็นคุณแม่ ที่จะต้องหาที่กินน้ำให้ใหม่ ก็มีคนแนะนำเป็นน้ำพุแมวเนาะ แล้วก็อาจจะมา เอ้ย ก็จริงๆอ่ะอยากจะไลฟ์พรุ่งนี้ก่อนจะแต่งหน้าให้ดูด้วยว่าแบบทำอะไรบ้าง ก่อนที่จะไป แต่ว่ามันกลัวจะเป็นเช้าเกินไป ลงรูปชุดรับปริญญาจีอยากเห็น ยังไม่มีเลยค่ะ ยังไม่ได้ถ่ายเลย เดี๋ยวไว้ไปถ่ายนะคะ เนี่ยมีเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าแบบอะไรนะ แบบไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าจ้างช่างคนเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น้องร้อนอยากเล่นน้ำไหมค่ะเปิดแอร์ทั้งวัน ติดงานนะไม่ได้ไปรอเจอที่งาน เอ้ยที่คอนไออาร์นะได้เลยค่ะ เพราะว่ายังไงก็บัตรหมดแล้ว เอ้ยแบบปิดขายบัตรแล้วเนาะ เป็นแมวน้ำจริง อย่าเป็นแมวน้ำขนฟู ทุกวันนี้คือนอนแบบนอนอยู่แล้วเปิดผ้าม่านตลอดเลยไอเราก็นอนครับ ใช่ ใช่เดี๋ยวคือเดี๋ยวกลัวคิดไปกันใหญ่ไอเราก็นอนแบบเวลาตอนฟ้ามันสว่างอะ่ะ มันก็เลยแบบ พอเปิดม่านแล้วมันก็เลยแบบแยงตาหลับไม่ได้หลับไม่ได้แบบมากกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยจนพรุ่งนี้จูดี้มาไหม จริงๆ อยากให้เป็น guest มาก จูดี้คือแมวช้ำยาแมวมานอนช้ำยาแมวนอนช้ำยาแมวมานอนเคยดูไหมแนวที่มันร้องเพลงอะจะไม่ปิ้วใช่ไหมโอเค ทุกคนขอไปก่อน ขอรีบพูดแบบสุดฤทธิ์สุดแรงสุดความสามารถ ไว้เจอกันค่ะ เดี๋ยวจะมาพรุ่งนี้ก็คงมาไลฟ์อีก เพราะว่าก็หลังงานแฟนมีตเนาะไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย กูไนนะ เจอกันพรุ่งนี้ครับ